สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะพาเพื่อนๆมาดูเบื้องหลังนะคะ การเตรียมตัวไปถ่ายรูปนะคะ ประจำปีของการแสดงการเต้นของลานานะคะ ซึ่งในเทอมนี้นะคะ ลานามีการ ลงเรียนเต้นไว้สองคลาสก็คือคลาสบัลเล่นะคะ แล้วก็คลาส tap dance นะคะ วันนี้เขาเรียกว่าเป็นวัน Picture Day ค่ะ เขาก็จะให้เด็กนักเรียนเนี่ย ไปถ่ายรูปนะคะ ทั้งรูปเดี่ยว แล้วก็รูปกลุ่มรวมกับเพื่อนๆนะคะ โดยที่ลานาเนี่ยเขาจะมี สองชุดที่เขาต้องเปลี่ยนแล้วก็ต้องแต่งหน้านะคะ เพื่อที่ไปถ่ายก็คือชุดแรกเป็นชุดสีออกชมพูม่วงนะคะ เป็นชุดที่สำหรับการแสดงบัลเล่ต์แล้วก็ชุดที่สองก็คือชุดสีแดงค่ะ เป็นชุด tap dance นะคะ เดี๋ยวโบจะมีเคล็ดลับนะคะ ในการเกล้าผมมวยแบบง่ายๆ แล้วก็รวดเร็วนะคะ แล้วก็แก้ปัญหาสำหรับใครที่มีลูกผมเส้นเล็กเส้นบาง แล้วผมไม่เท่ากันเหมือนลานานะคะ แล้วก็ในส่วนของการแต่งหน้านะคะ มีคุณแม่คนไหนที่ ต้องปวดหัวกับการจับเจ้าตัวเล็กมาปัดมัสคาร่าบ้างนะคะ เดี๋ยวยังไงโบจะสาธิตให้ดูว่าทำยังไงให้เจ้าตัวเล็กเนี่ยปัดมัสคาร่าได้โดยที่ไม่มีปัญหาแล้วก็งอแงเลยค่ะ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เกล้าผมเรียบร้อยนะคะ เรามาดูวิธีการทำกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องแปรงผมไม่ให้ผมมีสังกะตังก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้เจลค่ะ ชโลมไปรอบๆผมนะคะ ที่เราจะเกล้าผม อันนี้เป็นเทคนิคในไม่ให้เหมือนกับ ผมเส้นเล็กๆมันร่วงลงมานะคะ แล้วก็ให้ผมอยู่ตัวด้วย อันนี้นะคะเป็นหวีปลายแหลมค่ะ จะช่วยให้เรา รวบผมเกล้าผมเป็นหางม้าได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็ใช้ยางมัดเข้าไปค่ะ ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็เก็บงานนิดนึงโดยใช้เจลนะคะ แล้วก็สเปรย์ค่ะ เพื่อให้ผม อยู่ทรง นะคะ โบใช้สเปรย์แบบว่า medium hold ก็คือไม่ไม่ได้แข็งมากอะนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็หยิบโดนัทออกมาค่ะ โบใช้โดนัทอันเล็กเพราะลานามีผมสั้นถึงปานกลางนะคะ แล้วก็เอาหางม้าเนี่ยใส่ไปตรงกลางโดนัทอย่างที่เห็นในวิดีโอนะคะ แล้วก็เริ่มกระจายผมหางม้าให้ครอบไอตัวโดนัทไม่ให้เห็นตัวโดนัทนะคะ ครอบไปเรื่อยๆค่ะ ตามในวิดีโอนี้เลย หลังจากนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หยิบไอตัวยางมาอีกหนึ่งอันค่ะ ก็ครอบตัวโดนัทไปอย่างนั้นค่ะ อาจจะหนึ่งทบหรือสองทบขึ้นอยู่กับขนาดของยางรัดผมนะคะ ตามสะดวกแม่ๆเลย เสร็จแล้วเราก็จัดทรงนิดนึงค่ะ โดยที่เอาตัวกิ๊บดำค่ะ ปักไปรอบๆนะคะ แล้วก็ปักไม่ให้เห็นในตัวยางที่เรามัดไว้อะนะคะ เอาตัวผมเนี่ยแหละค่ะ ครอบคลุมไปเลย แล้วก็ ลงสเปรย์อีกนิดนึงให้ผมอยู่ตัวนะคะ จัดทรง หลังจากนั้นโบก็ใช้เน็ตนะคะ ครอบผมนะคะ สองชั้นนะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ตัวเขาเรียก กิ๊บตัว ยู นะคะสำหรับเกล้าผมนะคะ ปักไปรอบๆมวยผมค่ะ ทำให้ผมอยู่ตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็โบก็ใช้สเปรย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทาดาเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้หลังจากที่ทำเสร็จ รวดเร็วมาก ทำเสร็จภายใน สาม นาทีค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่มีลูก ผมเส้นเล็กๆนะคะ แล้วเอ่อมันไม่ค่อยอยู่ตัวก็สามารถใช้เจลนะคะ แล้วก็กิ๊บปอแปะช่วยนะคะ ติดทางด้านหลังได้ทำให้ ผมที่เป็นเส้นเล็กๆเนี่ยมันไม่ร่วงออกมานะคะ หลังจากทำผมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูลานาแต่งหน้าในลุคสีชมพูอมม่วงกันต่อดีกว่าค่ะ สำหรับการแต่งหน้าในวันนี้นะคะ โบไม่ได้ใช้รองพื้นที่เป็นน้ำๆนะคะ โบใช้แค่แป้งตลับนะคะสำหรับผิวแพ้ง่าย อันนี้จะเหมาะสำหรับเด็กนะคะ เพราะว่าผิวเขายังบอบบางอยู่ โบก็ใช้ตัวแป้งตลับเนี่ยนะคะ ปัดทั่วใบหน้าของลานานะคะ อย่างที่เห็นในวิดีโอเนี่ยลานาก็หัวเราะคิกคักค่ะ เพราะว่าจักกะจีค่ะ แต่งหน้าครั้งแรก หลังจากนั้นนะคะ โบก็ใช้ที่ทาตาเป็นสีนูดนะคะ ก็ทาทั่วๆเปลือกตาของลานาทั้งสองข้างนะคะ หลังจากนั้นโบก็ใช้ที่ทาตาสีชมพูทาบริเวณรอยพับของตาทั้งสองข้างของลานานะคะ แล้วก็ใช้สีม่วงค่ะ ทาบริเวณตรงหางตาของลานาเพื่อให้ ตาดูโตขึ้นนะนะคะ ท้ายที่สุดนะคะ โบก็ใช้ไฮไลท์สีออกชมพูม่วงค่ะ ทาบริเวณใต้โหนกคิ้วนะคะ ทำให้มันเป็นเหมือนกับ เป็นประกายเป็น glitter นิดนึงนะคะ ถ้าถ้ามองไกลๆก็จะเห็น สุดท้ายก็คือแก้มค่ะ แก้มโบก็เลือกที่ทาแก้มสีออกชมพูออกม่วงๆนิดนึงนะคะ ทาตรงโหนกแก้มของลานาทั้งสองข้าง ลานาก็หัวเราะไม่หยุดเลยค่ะ เพราะว่าจักกะจีมากๆ นางเป็นคนขี้จักกะจีค่ะ
Go.
I know it's tickle. Can I see? ต่อมานะคะ โบก็ใช้ที่เขียนคิ้วของโบเนี่ยนะคะ ปัดคิ้วลานาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็สิ่งที่แม่ๆหลายคนอยากรู้ก็คือ ทามาสคาร่าให้เด็กๆยังไงไม่ให้เลอะนะคะ เทคนิคก็คือวางมาสคาร่าเฉยๆค่ะ ให้เขากระพริบตาลงไปที่มาสคาร่านะคะ ทั้งสองข้าง ถ้าทำวิธีอย่างที่โบบอกเนี่ยนะคะ นี่เป็นเทคนิคจากคุณครูที่สอน เต้นลานาเองเลยบอกว่าก็ถ้าทำได้แบบนี้ก็จะไม่เลอะค่ะ ให้เขากระพริบลงไอ้ตรงมาสคาร่าระวางพยายามวางมาสคาร่าไว้เฉยๆนะคะ เห็นไหมคะลานาก็ฝึกกระพริบ สักพักหนึ่งแล้วก็โบก็ให้ลองทำจริงเลยตัวมาสคาร่านะคะ นางก็ทำได้เสร็จสมบูรณ์ไม่เลอะเทอะเก่งมากเลยค่ะ สุดท้ายและท้ายสุดนะคะ ทางโรงเรียนเขาก็มีเทคนิคในการทาปากมาให้ค่ะ เราใช้ lip liner สีชมพูนะคะ ทารอบๆปากของเด็กๆนะคะ ไม่ต้องทาเข้าไปข้างในมาก เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆจะทำเลอะแล้วก็จะติดฟันนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปถึงหน้างานก่อนจะแสดงหรือว่าก่อนไปถ่ายรูปจริงเนี่ย เราให้ไปเติมลิปกลอสตรงกลางปากของเด็กๆเอา เพื่อที่ว่าเด็กๆจะได้ไม่ปาดลิปสติกแล้วก็เลอะไปทั้งหน้านะคะ หลังจากดูการแต่งหน้าในโทนสีชมพูม่วงของลานาในคลาสบัลเล่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูการแต่งหน้าของลานาในโทนสีแดงน้ำตาลในคลาส tap dance กันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ โบก็ใช้แป้งนะคะ ทาให้ทั่วๆหน้าของลานานะคะ เพื่อให้หน้าเนียนนะคะ หลังจากนั้นโบก็ใช้ที่ทาตาสีเนื้อค่ะ หรือสีนูดนะคะ ทาให้ทั่วๆเปลือกตาทั้งสองข้างค่ะ ตามมาด้วยที่ทาตาสีแดงนะคะ ออกส้มแดงนะคะ เพื่อให้เข้ากับชุดที่ลานาจะไปเต้นหรือว่าไปถ่ายรูปในวันนี้นะคะ แล้วก็ตัดด้วยที่ทาตาสีน้ำตาลตรง ปลายหางตานิดหนึ่งเพื่อให้ตากลมโตนะคะ แล้วก็จะลืมไม่ได้เลยก็คือไฮไลท์ใต้คิ้วทั้งสองข้าง แล้วก็ บริเวณ หัวตาด้วยค่ะ บอกว่าใส่ไฮไลท์ไปนิดนึง ไฮไลท์นี่ก็สีออกแบบ glitter คือเงาๆนิดนึงอะนะคะ ไม่ได้เยอะมาก ที่ปัดแก้มนะคะ วันนี้ก็เลือกสีออกโทนส้มนะคะ เมื่อวานนี้จะเป็นสี โทนสีชมพู แล้วก็ตบท้ายปัดคิ้วนิดนึงค่ะ ตามมาด้วยการปัดมัสคาร่าตามเทคนิคที่บอกไปแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ lip liner วันนี้ใช้ lip liner สีแดงในการทาปากของลานาค่ะ แล้วก็โบใช้ gloss นะคะ ใส่ตรงกลางของปากนิดนึงแตะๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้เข้ากันค่ะ Lana, do you love your hairdo and your makeup today?
Yeah, yes, I love it.
เอาละค่ะ หลังจากที่ลานาแต่งหน้าแล้วก็ทำผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ลานาก็พร้อมที่จะไปถ่ายรูปแล้วค่ะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วตามไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำกันดีกว่าค่ะ
Look right here. Ready? One, two, three. Good job. Ready? One more. One, two, three. Look right here. Perfect.
On three, you say cheese and look here, okay? One, two, three.
Cheese. All right.
Gotta look here. Look, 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 look.
Ready?
Look.
Lee, over here, say hooray.
All right, everybody look. Gotta look, look, look. Look, look, look.
Lily, over here.
Look, look. One, two, three.
Leah, Leah.
Cheese. All right, now we're gonna say bunny.
Now touch your heart.
Look right here, and we say bunny. One, two, three, bunny.
Can you touch your heart and say love?
Awesome.
Ready? Love.
One, two, three.
Yeah, exactly.
Love.
I can Oh, you guys did a good job.
One, two, and one, two, three. Perfect. And one more. All right, looks good.
All right, good. Can you take your heel toe up to the sky?
Yeah.
Good, and we're gonna hold
Maybe the smiles
again. Don't cover you guys. Hold it right there.
Don't Kingsley kept looking at the lights.
Miss James gonna show up here.
Yeah. But her face is like
There you go. All right.
she's like
Big smile.
Awesome. Look, look, look. One, two, three. And one, two, and three. Perfect. One, two, and one, two, three. Perfect. And one more. All right, looks good.
All right, good. Can you take your heel toe up to the sky?
Yeah.
Good, and we're gonna hold
Maybe the smiles
again. Don't cover you guys. Hold it right there.
Don't Kingsley kept looking at the lights.
Miss James gonna show up here.
Yeah. But her face is like
There you go. All right.
she's like
Big smile.
Awesome. Look, look, look. One, two, three. And one, two, and three. Perfect.
Cheese. Look, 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 you gotta look at me. Awesome. One, two. Bring your uh, lollipop lower, please. Lower the floor. A little lower. Awesome. All right. Look at me. Big smile. Look, look, look. Look at me. Gotta look at me all the time. Awesome. Look at me.
Ellen, look over here, Miss Sasha.
Look, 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 look. Awesome. Look. One.
เผลอแป๊บเดียวหมดกันไปหนึ่งวันแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ตามลานากับโบมาถ่ายทำเบื้องหลังการถ่ายรูปวัน Picture Day ในวันนี้ชอบกันไหมคะ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe กดติดตามวิดีโอของแม่โบกับลานาในช่อง MamaBo and Lanna Channel นะคะ และยังไงเจอกันอีกทีในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ